สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็อยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผม แพทประจำสัปดาห์วันพฤหัสที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็ นะครับผมได้อัดคลิปวันศุกร์ได้ปล่อยวันเสาร์น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยว เรา มาดูแพทอัปเดตประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง แพทอัปเดตประจำสัปดาห์มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ่ะหนึ่งมิถุนายนนะครับ กดเข้าไปดู การอัปเดตนะครับผมมีชุดคลุมใหม่นะครับคลุมประจำเดือนนะครับผมก็เป็นคลุม เอ่อทั่วไปนะครับผมแบบ G แบบ วาย จี Option เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนใหม่คือชุดคลุมเดือนใหม่แต่ละเดือนนะครับผมเป็นคลุมนักสำรวจ นะผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมากิจกรรมยิ่งกำจัดยิ่งมีสิทธิ์มากนะฮะผมกำจัด monster นะฮะ มีแบบธรรมดาและแบบ เอส พี นะครับผม รับภารกิจได้ที่ เอ็น พี ซี ซอนอูนะครับอยู่ข้างสระนะ นะครับผม นะกำจัด monster ที่เอ่อ ลบไม่เกินสิบเลเวลบวกเกินสิบเลเวลได้นะครับผม ก็ อืม หาสัญลักษณ์ในการล่าหนึ่งร้อยชิ้นนะผมรับพร้อมกันทั้งสอง quest มีโอกาส drop เยอะกว่านะครับ นะแบบธรรมดาและแบบ พี เอส แต่ว่าเราอาจจะไม่มีเงินที่จะส่งแบบเสียเงิน สองร้อย เอ็ม นะครับผมแบบ P แบบ แบบ เอส พี เออ เออใช่ไหม แบบ เอส พี เนี่ยจะจะเสียเงินนะครับ สองร้อย เอ็ม นะครับผมเราก็จะส่งแบบธรรมดานะส่งแบบธรรมดา ได้ข่าวว่าเมื่อวันพฤหัสเนี่ยเห็นเขาว่าเนี่ยส่งแล้วมันมีโอกาสได้ เอ่อ อะไรอะ ได้คุมจิตสี่สิบเปอร์ด้วยอ่าคุมจิตสี่สิบเปอร์สี่ชั่วโมงเร็วได้ครับ เออผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในหัวข้อนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในแบบเอ่อ เอส พี ถ้า เอส พี เนี่ยคุมจิตเท่านั้นอ่ะขายได้อันละสามบาทก็ยังไม่คุ้มนะ สองร้อย เอ็ม อันละสามบาท นะฮะ ยังไม่คุ้ม ของที่เดียวได้นะผมมีลายทองนะสำหรับ แล้วยาประกายรุ้งนะฮะ ของแบบเสียเงินนะ ที่เหลือเดียวไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะผมไม่ต้องพูดรายละเอียดให้ดูนะรายละเอียดก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ส่วนมากออกแหวนพ้นนะเพื่อนผมทำเพื่อนผมทำไงเออที่ผม stream แล้วเวลด้วยนะครับ เออมันก็จะออก แหวนพ้นบ่อย ต่อมา สัตว์เทวะรูดอกติดปีกนะครับ ก็ อ๋อตัวนี้นี่เอง หนึ่ง หนึ่งถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับหมาข้างบ้านก็เห่าจังเลย นะผมเนี่ย option ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า cash นะครับนี่ บวกเลเวลกระจุยกระจายนี่ฮะนี่เลย อ้าวจะจะเปิดมาทำไมเนี่ย เพื่ออะไร นะครับ นี่อะไรครับ ต่อมาไอเทมต่อไปเอ้ยไม่ใช่ไอเทมต่อไป ต่อไป Adventure Pack ประจำเดือนนะครับ ชุดบัลลังก์วังทองมันก็วนอยู่อย่างนี้แล้วเนาะ เออไม่โจรสลัดวันวัง บัลลังก์วังทอง เฮ้ยเปลี่ยนใหม่นี่หว่าบัลลังก์วังทอง ปกติมันจะเป็นคุมอื่นนะมีโจรสลัดมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะ มันก็เป็นกิจกรรมประจำเดือนไปซะแล้วอะ ไอแพ็กเกจท่องยุทธเนี่ย มีทุกเดือนเพราะอันเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะได้ อ่า quest คัมภีร์โยกังโบราณเนี่ยสำหรับสายวอไง เออวอมันลงกันทุกเดือนอยู่แล้วมันลงกันอยู่เรื่อยอยู่แล้ว ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนของไอเทม ใช้คัมภีร์โบราณหกสิบชิ้นเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนที่ชุดคลุมอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ อย่างอื่นไอเทมเป็นเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่นี้ นะชุดคลุมใหม่ มันไม่เชิงว่าใหม่หรอกคลุมเก่า แต่เป็นคลุมหายากอีกคลุมหนึ่งไม่นานผมว่ามันก็จะเอาลงตีบอส สำหรับกิฟต์โบนัสยิ่งใช้เยอะอ่า ยิ่งใช้มากยิ่งได้มากนะครับผมก็สายเติมสายเติมคือพ่อค้าแม่ค้านะที่ได้ขั้นต่างๆไง นะครับ นี่เติมและใช้แต้มนะ เติมและใช้แต้มมันจะเป็นสารลักษณ์เป็นรูป เอ่อเหมือนกระเป๋าแดงๆนะฮะสำหรับสายเติมและใช้แต้มเนี่ยมันจะได้แลกรับไอเนี้ยมันปลดล็อกไง เนี่ยแต้มเท่าไหร่ว่าไป นะครับ เสริมดีหนึ่งขั้นนี่คืออยู่ยาวเลยใช่ไหมเนี่ย เหมือนมาแล้วมาอีก มามากันบ่อย อะไรประมาณนั้น รอบนี้ยอดอยู่ที่สี่หมื่น นะครับยอดอยู่ที่สี่หมื่นนะครับ ของไม่โดนใจหรือเปล่า อ่ะต่อมา ต่อมา อะไรอีก Weekly Buff นะครับเพิ่มค่าพิชิตและค่าประสบการณ์คูณสาม นี่ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ หนึ่งมิถุนาถึงแปดมิถุนา มันก็จะหมดไปสำหรับคูณสาม คูณสามเปิดเทอม ต่อมากิจกรรมที่อัปเดต โอ้โห อัปเดตอย่างเยอะ นะครับ เอาลาน เอาลานประลองออก รอ รอดู duo challenge นะครับผม คือแข่งแบบคู่ใช่ไหม แล้วก็ลบไอเทม กิจกรรม ลบไอเทมกิจกรรมพวกสัตว์เทวะ อ่ะ สัตว์เทวะ ลูกไก่ฤดูร้อนที่เราบอกว่าให้รีบส่ง นะ แล้วก็ลูกแก้วกิจกรรม ลูกแก้วกิจกรรม จำไม่ได้ ชุดระบำหน้ากากคือชุดคลุมฟรี อ๋อ ลูกแก้วกิจกรรม ลูกแก้วดราก้อนบอล โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ การอัปเดต ของประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี กิจกรรมอ่ะ กำจัด monster นะครับผม แล้วก็คูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับ กับค่าพิชิต ที่อัปเดตขึ้นมานะ ส่วนใหญ่กิจกรรมอื่นๆเนี่ยจะเป็น อ๋อ มีขายสัตว์เทวะ ส่วนใหญ่กิจกรรมอื่นๆเนี่ยจะเป็นกิจกรรมประจำเดือนที่มัน มันมีบ่อย ผมข้ามหัวข้อไหนไปหรือเปล่า อ๋อ สไตลิสต์ อ๋อ หัวข้อที่ห้าผมลืมไปเหรอ สไตลิสต์ กล่องตกแต่งตัวละครพวกทรงผม อันนี้ก็มาบ่อย นะ เซตทรงผมแต่งศัลยกรรมใบหน้านะครับผม นะฮะ เซตแต่งชื่อนะครับ พวกเปลี่ยนสีชื่อ เปลี่ยนไอคอน เปลี่ยนพื้นหลังอะไรพวกนี้นะครับ มาบ่อย เอ่อกล่อง ต่างๆนะ เป้สัมภาระ เป้หลัก เป้หลัก ไอเป้สำรอง ถ้าเรามีหลักแล้วเราสามารถใช้สำรองเพื่อเพิ่มวันได้เนี่ย ก็ประมาณนี้สำหรับไอเทม โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมโก้บอยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ